มันก็เกี่ยวอะไร
สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอช่อง YouTube ทีทีการช่างเหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าววันนี้ครับ
โอ้โหเจริญปั๊บ
เกี่ยวข้าวรถเกี่ยว ตอหอครับตอหอเจริญทรัพย์ครับ คนแบกข้าวครับ เยอะครับเยอะ แบกข้าว รถไถรถไถสองคันเลยครับ สี่ห้าครับ สี่สี่แปด นี่ครับ
อะไรสดบ่ โอ้
โอ้งุ้มกบบ่เนี่ย โอ้ปลาปลาดุกครับปลาดุก ได้ปลาดุกครับ
รู้ถึงว่านะ
เออดูนะครับโซ่หน่อยโซ่หน่อย ปลาดุกปลาดุกเออ โอ้ไม่ได้เกี่ยวข้าวเฉยๆนะครับงุมปลาด้วยครับ
ข้าวหน้าปังปีหกสี่
เกี่ยวข้าวนะบังครับปีหกสี่ครับ ผลผลิตไม่ไม่เท่าไหร่ครับไม่ไม่ถึงคาดเท่าไหร่ครับ ขอ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงครับเกี่ยวเกี่ยวข้าวเป็นไงบ้างครับ เมื่อยเหรอโอ้ ข้าวข้าวข้าวงามไหมครับ ไม่งาม
งามคือสาวบ่
สมมติงามคือสาว
สอบถามเลยมาหาเงินมา
สอบถามหน่อยครับมาหาเงินหรือมาหาความรักครับ
ถ่ายถ่ายเอาเนี่ยกำลัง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 โป้อยู่
โอ้ โหทางทางนู้นทางนู้นกำลังโป้อยู่ครับกำลังจะมาตึกแหครับผมทีมงาน
ได้ไม่กี่กาก
ทีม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 งานยังวะลูกพี่ เอ๊ะทีมงานยังเกาะ มาตึกแหครับตึกแห เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ อี พี หน้าครับผมตึกแหหรือว่าหาปลาครับ ขอจบการถ่ายทอดสดเพียงแค่นี้ครับ